สวัสดีครับผม ชมสวนข้างบ้านครับ ตะไคร้ครับตะไคร้ กะเพราครับ กะเพราบ้านครับ เอามาจากบ้านแม่ครับเอามาปลูก จะเป็นโหระพาครับอันนี้ปลูกปลูกเองครับ เอางานมาเหน็บ อันนี้กะเพรา กะเพราเอากะเพรากะเพราแบบกะเพราดูตลาดครับ เอาเมล็ดมาหว่านครับ วันนี้สิมาเก็บ ต้นหอมครับ ต้นหอมปลูกเองครับอันนี้ ต้นหอมกับใบมะกรูด อันนี้ก็ปลูกไว้ครับหอม ใบมะกรูด ต้นนี้บนใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอะไรค่อยติดตาม เดี๋ยวไปเอาตะไคร้ครับ เก็บเรียบร้อยครับ ตะไคร้เรา มันจะ คูข้างบ้านครับ พามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับมุมหลังบ้านครับ เก็บ ผักอีตูครับ กำลังแตกยอดใหม่ครับ หลังจากที่ใส่อัน เอียงไปเนาะ ใส่อ่อมกบ ยอดงามๆครับอันนี้เอางานมาเหน็บ เอางานมาปลูก นี่ เรียบร้อยครับ ผักข้างบ้านครับ ครับหลังจากเก็บผักข้างบ้านครับ เดี๋ยวตำเครื่องครับพริกแห้งครับ หอมแดงครับ ตะไคร้เฮาครับ ตะไคร้นี่หั่นใส่น้อยหนึ่งครับแล้วก็ เดี๋ยวเหลือเป็นต้นเราจะเอาใส่ หม้อนำครับ ใส่เกลือนิดนึงครับ โขลกละเอียดง่ายๆครับผม ใส่เวลาตำเครื่องก่อนครับ เรียบร้อยครับเครื่องเฮา พริกแกง ตะไคร้หอมแดงครับพริกแห้งครับ นี่แหละครับเมนูเฮาครับมื้อนี้ แกงปลากระป๋องครับใส่วุ้นเส้นครับ ผักข้างบ้านครับใบมะกรูดต้นหอมผักอีตูครับเฮา ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับมา เมนูง่ายๆครับมื้อนี้แกงปลากระป๋องใส่เส้นครับผม หอมๆผักอีตูครับ ปลูกเองครับ มาครับ ใส่ตะไคร้ครับ ที่เหลือจากเขาตำเครื่องเมื่อกี้ครับ ใส่เครื่องลงไปเลย บรรยากาศ เมนูยามเที่ยงครับ ลมวันไหวแล้วครับ ทั้งลมทั้งฝนครับมื้อนี้ บรรยากาศ วันหยุด ใส่ปลากระป๋องครับ ปลากระป๋องลงไป มักแบบ มุนๆก็ เอา ช้อนเอาทัพพี ขยำขยำครับ ใบมะกรูดเอาลงไปเลยครับ ปลอดสารนะครับผม ใส่วุ้นเส้นครับ เดี๋ยวจักหน่อยยังเพิ่มน้ำ เส้นเยอะๆเลยครับ มันจะแค้นแล้วครับ ใส่น้ำล้างครกครับ เดือดครับปรุงรสนะครับปรุงรส น้ำปลา ผงชูรสนิดนึง เดี๋ยวรอเดือดครับ ใส่ต้นหอมใส่ ตรงต้นมันก่อนครับตรงที่มันสุกยากครับ เดือดอีกรอบครับ ปรุงรส ผงนัวครับ น้ำปลา นิดหน่อย เส้นสุกแล้วครับ ชิมรสครับ ชิมรส น้ำปลาใส่อีกนิดนึงครับ โอเค ใส่ต้นหอมครับ ที่เหลือ ตามด้วยผักอีตูเราครับ หอมๆครับ ใส่เลย โอ้ ปิดเตาครับบาน ว้าบ เรียบร้อยครับ แกงปลากระป๋องใส่เส้นครับเมนูง่ายๆครับวันนี้ กับผัก ข้างบ้านเฮาครับปลูกเองครับผม มามาครับพี่น้อง ข้าวเที่ยงครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มามามาครับพี่น้องครับ ข้าวเที่ยงครับวันนี้ เริ่มอืดแล้วครับเสียนเฮา นี่ครับ ร้อนๆครับร้อนๆน้ำสิบ่มีแล้วครับ ข้าวสวยครับวันนี้ครับข้าวสวย เป่านิดนึงครับ ร้อนจริง หอมใบอีตูครับ พิเศษเส้นครับ สดร้อนๆครับ บรรยากาศ ลมหนาวบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ รสจัดจ้านครับ ใส่ <coughs> พริกแห้งครับ เริ่ม เผ็ดแน่แล้วครับ กินแกงเล่นมาเนี่ย นี่ครับ <coughs> ไปตู่เอา หอมๆครับ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง <coughs> เมนู ง่ายๆครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวมีเมนูใหม่กะ ติดตามได้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ